มีกิติคุณแจ่มสุวรรณเป็นผู้รักษาประตูแนวรับสี่คนใช้อดิศรพรหมรักเลโอซานโตสวุฒิชัยมารมสถาพรแดงศรีแนวรับสี่คนใช้เอกชัยสำเรอาแซคฮอนนี่เฉลิมศักดิ์อักขีวิทยามูลวงมิดฟิลด์มีชนุกุลกาชนะสองแพ้สามส่วนเทโรเสมอสามแพ้สองไม่ชนะเลยครับ
ผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับเป่าเกมเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับเจ้าถิ่น ตัดบอลมาได้อีกครั้งครับ Police Tero วิทยาครับเปิดมาแต่ว่าติดปียพล แต่ว่าบอลยังเข้าทาง Police Tero อยู่ครับมาที่วูคืนยองวูคืนยองเปิดโด่งยาวมาในกรอบเขตโทษแล้ว พักออกไปได้ครับหลุมโลตกส้นมาแล้วจะยิงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ของ Police Tero ครับชานุกุลกาลินครับทำประตูให้ Police Tero ขึ้นนำนาทีที่
บอลของวูกุนยองครับวางยาวๆมาในกรอบ พักมาครับโรโมโรแล้วต่อส้นสวยมากนะครับโอ้โห คือแนวรับของทางหนองบัวอาจจะไม่ทันระวังครับว่าโรโมโรจะเล่นลูกแบบนี้ครับโอ้ต้องให้เครดิตด้วยครับโรโมโรฉลาดมากครับ คือมองหางตาเห็นแล้วครับเราจิ้มเข้าไปเลย โอ้ทิศทางน้ำหนักเนี่ยสุดยอดนะครับชนุกูล ยิงฉลาดครับ โอ้โหยิงเรียดแล้วก็ไปที่เสาไกล หมดสิทธิ์รับเลยครับกิติคุณแจ่มสุวรรณ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาจนได้ครับทีมเยือน
คือเป็นกรณีความจริงเลยครับ ล้ำกับไม่ล้ำ อ่ะ
อืม แบบนี้ ผู้ตัดสินมองเป็นลูกล้ำหน้าครับ ไม่ได้ประตูครับ มาสนุกเกมเปิดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับทั้งสองทีมแต่ว่ายัง จบไม่ได้นะครับเทโรเองก็มีโอกาสได้ประตูขึ้นนำแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนครับแล้วจังหวะนี้ ไปฟาวอีกครับ ปิยพลต้องระวังครับ
ไปเถียงมากไม่ได้ด้วยครับ ย้อนมาเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
อืม
โอ้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหจังหวะที่เข้ามาเตะครับ
อือหือ
แล้วมันไม่ได้โดนบอลเลยด้วยครับ ก็ผู้เสียอาจจะมองว่าเข้าจากข้างหลังครับ เอาละครับเหลืองแดงของ
เปิดมาลูกนี้ปล่อยให้ไหลไปครับยศศักดิ์ยังได้อยู่ครับยศศักดิ์ชวนะเปิดหักมาแต่น้องบัวเก็บได้เอ้าเด็กจับลั่นมาถึงเอกชัยเอกชัยเปิดย้อยๆโลโลบวกลูกนี้ชนเสาแล้วซับจะจ่อโอ้โหข้ามคานออกไปครับวูขึ้นยองโอ้ไม่ได้ประตูครับ Police Tero ลูกนี้
น่าจะได้ตั้งแต่จังหวะของโรโมโรแล้วครับชนเสาเต็มๆแล้วโอ้ซ้ำแบบนี้ โอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอ้โห ง่ายแบบนี้
บุกต่อแต่ว่าอิสลามบาทานคืนกลับหลังมาก่อนครับ เสร็จกันมาเอ้าจ่ายไม่ดีครับ Police Tero ดักไว้ได้แล้วลูกนี้หลุดเดี่ยวมาแล้วครับเอาครับสรวิทย์พานทองชิปลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำจนได้ครับ Police Tero นาทีที่หกสิบแปดจากสรวิทย์พานทอง
ประตูแรกของเขาในลีกฤดูกาลนี้ด้วยกับ Police Tero เอฟซีครับ ไปพลาดเลยครับให้บอลมาไม่ตรงเพื่อนครับ แล้วจะมาตามสไลด์เองก็แก้ไขไม่ดีครับวุฒิชัยเนี่ยครับพอ
ชินพันธ์บาลอทาเรลี่ครับบาลอทาเรลี่ ดึงจังหวะแล้วเปิดเข้ามาแล้วนี้ฉบมามงโอ้โหบอลชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ประตูครับเลโอสโตนครับเติมเกมขึ้นมามงบอลชนเสาครับโอ้โห แม็กปีเตอร์คีเวลนะครับคืนกลับมา เอาบอลมาที่ชานุกูลชานุกูลพลิกกลับมาชานุกูลหมุนตัวไปล้มลงครับ อ้าวแล้วจะจ่ายออกมาของซีเกตก็ไม่ดีครับโดนเทโรดักได้แล้วยิงลูกนี้เป็นประตูเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ Police Tero ได้ประตูหนีห่าง Nong Bua Pitchaya เอฟซีครับโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับกิตติคุณแจ่มสุวรรณ
แล้วยิงเนี่ยเสาแรก เช็ดเสาเข้าไปเลยโอ้ยิงวางเท้าเข้าข้องมากครับ หมดสิทธิ์นะครับ ถึงแม้ว่าจะพยายามปิดมุมเสาแรกแล้ว
เอาครับแต่ว่ายังได้ลุ้นอยู่ครับ หักมาแล้วอิสลามปาทันดึงจังหวะคืนกับหลังมาไหมซิเกตยิงลูกนี้ตรงตะข่ายครับเอาครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับ Nong Bua Pitchaya เอฟซีโอ้ แฟนบอลเพิ่งเดินกลับไปนี่ต้องหันมามองเลยครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ทดเวลาห้าทีครบแล้วนะครับ
เสาแรกเลย ต้องชมอิสลามเลยครับทำเอา แข้งของเทโรเนี่ยโอ้ต้องไปปิดเขาหมดเลยครับทำให้ซีเกตมีพื้นที่ในการจะ
โอ้คงเสียดายแย่เลย
ครับ
<laughs> ไม่ได้เห็นทีมรักของตัวเองทำประตูได้ครับแล้วผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติเป่าจบเกมการแข่งขันครับ Nong Bua Pitchaya เอฟซี